น้ำก็จะถูกเดนลงตรงนี้ ครับ ฉีดเดนลงไปฉีดแรงแรงมากนะครับฉีดแรงฉีดแรง ฉีดแรงจัดนะครับ ฉีดแรงฉีดแรง ก็ฉีดทำความสะอาดแบบนี้เลย ก็ฉีด สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนติดตั้ง กรองนะครับกรองดรัมฟิวเตอร์เพิ่งสั่งมานะครับ สดร้อนๆเลย ครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ได้ฝานะครับเป็นฝา นะครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ เรามาดู นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแผ่นกรองนะครับแผ่นกรองประมาณ150ไมครอนนะครับแผ่นกรองสแตนเลส ตะแกรงกรองครับ ก็จะมี ดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้แถมมานะครับเดี๋ยวเราต้องมาติดตั้งเองเพราะว่าถ้าใส่มาแบบนี้นะครับทางร้านแจ้งมาว่าเดี๋ยวมันอาจจะ หักเสียหายระหว่างขนส่งนะครับก็เลยถอดมาให้นะครับ อันนี้เป็นต่อตรงนะครับประมาณเกลียว 1.5 นิ้วนะครับเดี๋ยว ติดตั้งใส่ต่อไปก็จะเป็น ท่อน้ำ เป็นน้ำเข้านะครับน่าเป็นทางน้ำเข้า1 นิ้วนะครับผมสั่งให้แกเจาะ1 นิ้วให้2 ตัวนะครับ2 ฝั่งอันนี้คือท่อน้ำเข้านะครับ2 ฝั่งนี้ นะครับอันที่2อยู่นี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำนะครับเซ็นเซอร์น้ำ เวลาน้ำมันขึ้น มาถึงระดับชนเซ็นเซอร์นะครับมันก็จะเครื่องมันก็จะทำงานนะครับฉีดชำระล้าง ถ้าตะแกรงมันตันนะครับเซ็นเซอร์น้ำก็จะดันขึ้นโดนเซ็นเซอร์นะครับ ปึ๊บ ระบบฉีดน้ำก็จะฉีดล้างตะแกรงนะครับแล้วก็หมุน เสร็จแล้ว มันก็จะฉีดล้างอัตโนมัตินะครับ วันนี้เล่นของใหญ่เลย ต่อไปนะครับต่อไปมาดู ชุด ฉีดน้ำนะครับ ชุดฉีดน้ำก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นโซลีนอยด์วาล์วนะครับ ต่อน้ำเข้ามาตรงๆเลยนะต่อน้ำประปาก็ได้ น่าจะต้องเป็นน้ำประปานะครับ ถึงจะแรงนะครับ แต่ของผมจะต่อผ่านกรอง คาร์บอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเพราะมันก็แรงอัดมันก็เยอะพอสมควรนะครับ ต่อน้ำเข้ามานะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น solenoid valve นะครับ มันก็แกก็น่าจะตั้งระบบทำงานให้แล้วนะครับ ก็จะ ถูกปล่อยมาตรงนี้นะครับ3เส้นนะครับ ก็จะปล่อยมาตรงนี้นะครับ ก็ใส่ก็จะลงมาที่ตรงหัวฉีดนะครับ หัวฉีดน้ำ ฉีดน้ำเสร็จแล้วก็จะ ชำระลงมามันจะมีถาดรองน้ำตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็จะเดินออกช่องนี้นะ ครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่อน้ำดีนะครับ ท่อน้ำดี ท่อน้ำดีออกไปที่ วนกลับไปที่บ่อกรองของเราหรือตู้ปลาของเรานะครับ อันนี้ผมก็จะต่อลง กองล่างนะครับ ก็ต่อลงกองล่างให้มันวิ่งลงกองล่างไปเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงควบคุมนะครับ ที่ควบคุม มันก็จะมี ตรงที่ตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นะครับ พอแกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นตัวสั่งให้ ระบบทำงานเนาะครับ หมุนพอได้ระดับมันก็จะทำงานอัตโนมัติแล้วก็หมุนฟื้นฉีดน้ำ นี่ก็เป็น manual นะครับ กดตรงนี้ก็จะ manual ทำงาน manual แล้วก็ กดอีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็น auto นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะว่า นี่น่าจะเป็น switching หรือเปล่า นี่ตัว ตั้งตัวทำงานตั้งเวลาสมองมันหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแค่ติดตั้งเสร็จแล้วแค่นั้นเองนะครับ ก็มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้ว เราจะเหมือนเดิมระบบ Overflow ของเราก็ยังได้ต้องใช้อยู่นะครับ เราต้อง ให้น้ำเนี่ยจาก Overflow จากตู้ซ้ายตู้ขวาของเรานะครับ ให้มันลงมาช่องนี้ให้ได้ ต่อยังไงก็ได้ให้น้ำมันลงมาช่องนี้นะครับ แล้วทีนี้พอน้ำลงมาช่องนี้มันก็จะมากองอยู่ตรงนี้นะฮะ ต้องต่อให้เข้า ผมว่าจะยิงท่อลงเลยนะครับ แล้วทีนี้ ประเด็นคือ ระบบ overflow ของเราเนี่ยไอ้ตู้ขวามือนะครับไอ้ท่อผมเอามาฝั่งนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะให้มัน ให้ท่อเนี่ยให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องหมุนนะครับดัดนะครับที่ผมพูดไว้ก่อนตอนคลิปแรกๆของที่ทำ overflow นะครับว่าไม่ต้องติดกาวนะครับเผื่อเรา service หรือว่าแก้ไขปรับองศาของไอ้ตัว overflow เรานะครับมันจะได้แก้ไขได้ง่ายนะครับถ้าไปติดกาวเข้าไปนะครับจบเลยนะครับแก้ไม่ได้คือคุณต้องซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับสิ้นเปลืองไปอีกนะฮะเสร็จแล้วนะครับน้ำพอน้ำมันลงมาแล้วนะครับมันก็จะผ่าน ตะแกรงกรองนะครับผ่านตะแกรงกรองผ่านตะแกรงเสร็จแล้ว นี่ก็จะดักกับพวกขี้ปลา ที่มันใหญ่มีขนาดที่มันใหญ่มันไม่สามารถ กรองผ่านในนี้ได้มันขี้ปลามันก็จะอยู่ในตะแกรงนี้นะครับพอมันดักเยอะเข้าเยอะเข้านะครับพอเยอะเข้าเยอะเข้า มันก็จะตันครับตันถ้ามันตันปุ๊บระบบฉีดน้ำเราก็จะทำงานครับก็ฉีดอันนี้ก็จะหมุนฟืด นะครับส่วนน้ำที่ดีนะน้ำที่ดีมันก็จะออกมาตามซอกนะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับกรองเนี่ยฝั่งนี้น้ำที่ยังไม่บำบัดนะครับน้ำที่ยังไม่กรองฝั่งนี้น้ำกรองแล้วน้ำมันจะกรองแล้วนะครับ น้ำมันก็จะออกมานะ ออกมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ออกมาตรงนี้สองท่อนี้นะครับสองท่อนี้ผมก็จะดึงให้มันมา ไปลงกองช่องแรกนะครับ มันก็จะวนทีนี้ปั๊มแล้วก็จะดูดขึ้นตู้ทีนี้มันก็จะวนเหมือนเดิมละ นะครับเทคนิคหลักการมันก็จะอยู่มีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวท่อข้างหลังนะครับไอตัวที่ฉีดขี้ปลาออกนะครับอย่างเนี้ยมันจะท่อตรงนี้ผมต้องต่อ ออกจากตรงนี้นะครับ ต่อออกจากตรงนี้ ต่อลงมานะครับต่อลงมาไหน ต่อลงไปท่อตรงนู้น นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย ผมต้องต่อลงมาให้ท่อตรงนี้ให้ได้นะครับ ต่อลงมาเพื่อเดนน้ำทิ้งนะครับน้ำที่มันฉีดพวกขี้ปลาออกมานะครับ ผมจะต่อมาท่อนี้ให้ได้ ส่วนน้ำที่ใช้ฉีดไอตัวดำของเรานะครับฉีดตะแกรงเนี่ย ผมก็จะต่อเข้ายูเนียนตัวนี้นะครับ ก็จะต่อน้ำดีมาเลยนะครับก็จะต่อน้ำ ต่อเป็นน้ำออกมาจาก นี้นะครับออกมาจากน้ำที่กรองแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของปลาผมด้วยนะครับ อาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็น่าจะฉีดขี้กระจุยกระจายได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ ผมจะติดตั้ง ผมจะมาอธิบาย เฉพาะตรงที่ใจความหลักสำคัญนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับท่อน้ำทิ้งก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้คือท่อน้ำที่น้ำทิ้งนะครับฉีด ที่ลงมานี่ปั๊บลงมาลงมาลงมา ก็เดินลงท่อน้ำทิ้งเลย แก้ปัญหาท่อน้ำทิ้งเสร็จเรียบร้อยนะ นะครับ ทีนี้ผมจะกรอกน้ำ overflow นะครับทั้งสองตัวแล้ว run ระบบนะครับเปิดเครื่องเดินเครื่องนะครับ ผมต่อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อท่อน้ำ ท่อน้ำดีนะครับ ต่อท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งก็ข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ท่อน้ำประปานะครับไว้ฉีด กรองสแตนเลสนะครับให้ทำงาน auto นะฮะ ต่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะกรอกน้ำนะครับกรอกน้ำ เปิดระบบ run ดูนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> run ระบบ Overflow แล้วนะครับ Overflow ทำงานเต็มที่ นะครับ ดูดน้ำเต็มที่นะครับ ตู้นี้ก็ ทำงานเต็มที่แล้วนะครับ ตู้นี้ก็ดูดน้ำเต็มที่เลย ครับ นะครับน้ำก็จะลงช่องนี้นะครับเขาจะกั้นไว้ตรงนี้เห็นไหมฮะ นะเขากั้นไว้น้ำมันก็จะผ่านไอ้ข้างล่างเนี่ยน้ำก็จะเข้าไปนู่นนะครับ มันก็จะผ่านตรงนี้ตะแกรง ลงมาข้างล่างนะครับลงมาลงมาก็จะไปลงท่อตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับนะลงท่อตรงนั้นน่ะ เห็นไหม ครับหนึ่งท่อสองท่อนะครับ ก็จะลงมาตรงนี้นะครับ ไปนู่น ก็จะวนขึ้นมาเหมือนเดิม ลงนู่นปั๊บ ลงตู้ตู้ดูดลงมาครับ ตู้นี้ก็ ลงนู่นครับดูดลงมา ก็จะวนอย่างนี้สมมุติว่าน้ำมันเต็มนะครับ เอ้ยกองมันตันนะครับขี้ปลา เต็มตะแกรงเลยทีนี้กองมันตันนะครับ น้ำมันก็จะเต็มขึ้นมานะครับมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนู้นขาวๆเห็นไหมครับนะ อันนั้นคือเซ็นเซอร์นะครับ พอน้ำมันวิ่งชนเซ็นเซอร์ดูนะครับ สมมติว่าน้ำวิ่งชนเซ็นเซอร์นะครับ น้ำมันขึ้นมาสูงแล้วเพราะว่ากองมันตันมันระบายไม่ได้ อย่างนี้ พอน้ำมันวิ่งชนเซ็นเซอร์นะครับ ไอ้ระบบฉีดล้างอัตโนมัติก็จะทำงานนะครับ มันก็จะฉีดขี้ปลาลงมา ฉีดขี้ปลาลงมาน้ำเสียนะครับน้ำขี้ปลามันก็จะโดนเดนลงท่อนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เห็นน้ำไหมครับ เดนลงท่อตรงกลางท่อนี้นะครับ นี่ จะไหลไปนู่นไหลไปนู่นนะครับ ทิ้งไปเลย มันก็ทำงานประมาณ1 นาทีนะครับ หยุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเซ็นเซอร์ กลับลงไปแล้วนะครับแสดงว่าน้ำกรองไม่ตันนะครับ มันก็จะหยุดทำงานนะครับระบบ หมุนฟิลเตอร์ นะครับก็ทำงานเต็มที่นะครับ หายห่วงนะครับ overflow ตัวนี้น้ำน้อยไปหน่อยนะครับ ก็ปรับขึ้นมาอีกนะครับถ้าน้ำมันอยู่ถ้าอยากปรับ นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องระดับน้ำของตู้กันนะครับบางคนงงว่า ไอ้สายเซ็นเซอร์เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรมันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งด้วยเลยนะครับจะมาแจ้งตรงนี้ สมมุติว่าน้ำมัน อยู่ระดับนี้นะครับ อยากให้น้ำมันสูงขึ้นอีกนะ น้ำมันอยู่ระดับนี้เซ็นเซอร์ก็จะอยู่ระดับเดียวกับน้ำนะครับถ้าอยากให้น้ำสูงขึ้นอีกก็ยกเซ็นเซอร์ขึ้นมา แบบนี้นะครับ เห็นรอยเก่าไหมครับเอาผมจะเอาสักรอยเก่าก็ได้ นะครับ นะครับ น้ำมันก็จะขึ้นมา ตามที่เรากำหนดให้มัน ไว้ให้ขึ้นตัวถึงไหนนะครับ เราถึงตรงนู้นเห็นไหมครับรอยน้ำมันก็จะอันนี้แหละถึงรอยน้ำมันก็จะน้ำก็จะอยู่แค่ระดับนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครเลยขึ้นมานะถ้าใครเลยขึ้นมาแสดงว่า overflow เราดูดไม่ทันนะครับ มันยังไม่เต็มที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับแสดงว่ายังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ ก็ลองไปคำนวณดูว่าปั๊มกับ ปั๊มน้ำกับ ระบบ ทิ้งน้ำเนี่ยอันไหนมันสัมพันธ์กันไหมนะครับ ตู้นี้ก็เหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับระดับมันก็จะอยู่ระดับมันเลย นะครับ ก็อยู่ระดับนี้ ถ้าอยากให้น้ำสูงขึ้นก็ยกไอ้เซ็นเซอร์น้ำขึ้นอีก ถ้าต่ำลงก็ยกไอ้ดันเซ็นเซอร์น้ำต่ำลงมานะครับ ไหนเห็นไหมอยู่ประมาณนี้เลย ถ้าอยากให้มันต่ำลงก็ต่ำลงไปอีกอยากให้มันสูงขึ้นก็มันก็ไปตามเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ก็ทำงานปกติดีนะครับ จริงๆเขาให้ต่อน้ำไปเข้าไอ้ข้างหลังนะครับเนี่ยเข้าข้างหลังตรงนี้ นะ ผมคิดว่า เอายิงลงตรงๆเลยก็ได้นะครับแต่มันจะติด มีปัญหาตรงที่ตอนปิดฝานะครับตอนปิดฝา เดี๋ยวจะให้ดูการล้างนะครับล้างฉีดล้าง กรองนะครับฉีดล้างกรอง ฉีดล้างแผ่นสแตนเลสอีกรอบหนึ่งนะครับ สมมติว่า กรองมันตันละ ก็ฉีดทำความสะอาดแบบนี้เลย นะครับก็ฉีด จะหมุนมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะฉีด นี่ น้ำก็จะถูกเดนลงตรงนี้ ครับ ถูกเดนลงไป ข้างหลังครับท่อน้ำทิ้ง ครับน้ำก็จะถูกเดนลงไป นี่ก็จะทำงานประมาณ1 นาทีนะครับ อันนี้ต่อน้ำประปาเข้าได้เลยนะครับ แต่ถ้ากลัวคลอรีนก็ต่อ เข้ากองคลอรีนเหมือนผมครับ แรงแรงมากนะครับฉีดแรงฉีดแรง ฉีดแรงจัดนะครับ ฉีดแรงฉีดแรง หยุดแล้วนะครับ ก็จะสะอาดก็หยุดแค่นี้ นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ อันนี้เป็นที่ค้ำนะครับเป็นค้ำท่อเฉยๆนะครับผมเอามา DIY ค้ำไว้ก่อนนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับการติดตั้ง กรองดัมฟิลเตอร์นะครับสำหรับตู้ปลา ครับอนาคตข้างหน้าถ้า ไม่อยาก ใช้กับตู้ปลาแล้วนะครับเราก็สามารถถอดไปใช้กับ บ่อปลานะครับบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่ได้นะครับ ได้กี่ตันไม่รู้แต่ว่าได้หลายตันอยู่นะครับทำงานได้เยอะนะครับ ถ้ามันตันก็ฉีดล้างตันก็ฉีดล้างแค่นั้นเองนะครับ ผมก็มีโปรเจกต์ว่าเดี๋ยวพอได้ พื้นที่นะครับผมก็จะถอดไปใส่กับ บ่อปลารวมของผมนะครับบ่อปลาเป็นบ่อซีเมนต์นะครับ ก็จะทำหลายๆบ่อก็จะทำระบบ กรองขี้ปลามาที่เดียวเลยนะครับลงดัมฟิลเตอร์ตัวเดียวนะให้ทำงานอยู่ตัวเดียว นะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับมันต่อพ่วงขึ้นไปไม่ได้ ก็เอาเป็นกรองนอกไปนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ